โอเคครับเมื่อกี้ไป test มาให้ดูแล้วเนาะแล้วก็วิธีสั่งซื้อนะครับ เข้า ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอด มีแอดด้วยนะ กรุงศรี บี บี กันช็อป ชื่อยาวนิดนึงครับ กรุงศรี บี บี กันช็อป แอดด้วย ไอ ดี นะ แอดที่ ไอ ดี กดตรงนี้นะครับปึ้ม เดี๋ยวจะเจอผม ประมาณนี้ ก็ทักมาคุยได้ ประมาณนี้ครับ อะไรจริงผมต้องเพื่อนประมาณ สี่หมื่นแปดพัน นะ ผู้ติดตาม สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็แชทมาคุยสอบถามได้ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เออผมลืมบอกมัน มันยังไม่รวมส่งห้าสิบนะจะเป็น สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท รวมส่ง โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ไม่แพง เหมือนจะแพงแต่ไม่แพง บวกนิดเดียวเองผม ถ้าใครซื้อกับผมแล้วดูราคาหลายร้านจะรู้เลย ขายแทบจะถูกสุดแล้วมั้ง โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าปืนมา อีกก็เดี๋ยวทำคลิปให้อีกครับ ขอบคุณครับ